สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาดูแปลงปลูกนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาแรงแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในอนาคตให้กับเกษตรกรเป็นกอบเป็นกำนะครับพืชเศรษฐกิจเงินล้านก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเราดูนะครับเกษตรกรปลูกประสบความสำเร็จมากเลยนะครับเจริญเติบโตได้เร็วมาก วันนี้เราอยู่กับพี่เดือนด้วยนะฮะพี่เดือนนี่ก็คือเป็นทีมงานของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับที่ไปดูแลเกษตรกรในเขตภาคกลางตอนล่างหรือว่าเขตภาคกลางหลายๆภาคภาคอีสานภาคอื่นมีไหม
มีค่ะ ตะวันออก
ตะวันออกก็มีนะครับ
แล้วก็ทางใต้ อีสาน
อันนี้เจ้าของสวนเนี่ยคือรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
สุทิน
สวัสดีจ้านางสุทินรับนิยมชัยค่ะ
ครับอันนี้อยู่ที่อู่ทองเลยเนาะ
จ้าตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ
ครับปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
ทั้งหมดมัน711 ต้นจ้ะ
711
711ต้นเมื่อกี้เห็นเป็นฟาร์มหมูด้วยใช่ไหมฮะปกติทำฟาร์มหมูลงสี ประมาณนี้มีลงสีด้วยนะครับฟาร์มหมูแล้วก็ปลูกสนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี่เลยทางนี้แหละครับคุณนพพรนะฮะนพพรก็เป็นทีมงานนะครับอาจารย์นพพรเนี่ยเป็นทีมงานของบริษัทหงมู่นะครับที่จะไปดูแลเกษตรกรเราไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านปลูกอย่างเดียวนะฮะปลูกไปแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราต้องติดตามจนถึงขั้นขายไม้เนี่ยเราดูแลไปจนถึงขั้นปลูกไปแล้วประสบความสำเร็จขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกแล้วนำไม้ของท่านไปยังประเทศจีนแล้วนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้ท่านนะฮะอันนี้คือเป็นหน้าที่ของหงมู่ไทยแลนด์ที่จะทำร่วมกับเกษตรกรเกษตรกรก็มีหน้าที่ที่จะศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ปลูกให้มันตรงตามหลักวิชาการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับแบบที่ท่านเห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะตอนนี้มันอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งนะครับมันจะผลัดใบทิ้งใบเดี๋ยวเขาจะแตกใบชุดใหม่ออกมาเขียวปือนะฮะเขียวสวยกว่านี้อีกนะพี่เดือนครับแถวนี้มีคนปลูกกันเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะแล้วใช่ไหมตอนนี้
ค่ะค่ะ
หลายหลายเจ้าในสุพรรณนี่ บวกลบคูณหารนี่กี่เจ้าครับตอนนี้ประมาณ
สุพรรณแล้ว เหมือนจะเป็นร้อยอะ <chuckles> มันจะเป็นร้อยเจ้า
เป็นร้อยแล้วอ่ะ โอ้โหเยอะนะครับ
ค่ะ
เป็นร้อยท่านเลยนะครับที่ปลูกไปแล้วเฉพาะสุพรรณบุรีที่เดียวนะแล้วก็มีที่อื่นๆอีกทั่วประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมายที่เราพาไปดู77จังหวัดผมบอกเลยนะครับว่า77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงก็คือตอนนี้สำหรับตอนนี้ทุกคนเชื่อตรงกันทุกคนรู้ตรงกันเลยว่ามันเป็นไม้สกุลพยุงที่แพงที่สุดเมื่อก่อนคนเข้าใจว่าพยุงไทยเนี่ยแพงที่สุดแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะฮะตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยอีกเพราะฉะนั้นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยบอกเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนี่คุณมองหาเลยว่ามีไม้อะไรที่แพงกว่านี้มันไม่มีนะเพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดเพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจที่มันมีอนาคตจริงๆนะต่อไปเนี่ยก็คือไม่ต้องมาลักลอบตัดกันอีกต่อไปนะสำหรับพยุงไม่ต้องลักลอบตัดลักลอบขนย้าย นะเมื่อก่อนเนี่ยออกข่าวกันบ่อยก็คือเราได้ยินข่าวว่าลักลอบตัดไม้พยุงส่งข้ามน้ำนะครับข้ามแม่น้ำโขงไปยังเวียดนามไปยังจีนสุดท้ายไปจีนหมดตัวนั้นคือต้องลักลอบนะครับแต่สำหรับตอนนี้นะฮะท่านดูนะครับข้างหลังเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้พยุงสายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเราไม่ต้องไปลักลอบอีกต่อไปปลูกเรียบร้อย ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ววิธีการปลูกนะครับทำถูกต้องทุกอย่างเนี่ยมันจะเจริญเติบโตเร็วมากอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะส่วนนี้
2 ปี 2เดือนกับอีก
2 ปีกว่า
2 ปี 2 เดือน
2 เดือนค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
2 ปี 2 เดือนนะครับท่านผู้ชมก็การเจริญเติบโตนี่ถือว่าตามมาตรฐานนะฮะ1 ปี 1 นิ้ว 2 ปี 2 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเนี่ยฮะโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะ2 ปี 2 นิ้วนี่คือถือว่าตามมาตรฐานที่ปลูกกันมานะครับความสูงเราไว้ความสูงประมาณนี้ ก็คือมันทำได้หลายๆสูตรนะฮะไม่จำเป็นไม่มีอะไรตายตัวนะว่าสูตรไหนถูกต้องสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเกษตรกรทางบ้านด้วยว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยต้องการไม่กี่อย่างนะครับต้องการไม่กี่อย่างรู้สูตรนะฮะสูตรของเขาก็คือว่า1นะครับแสงแดดเต็มที่แบบนี้ถ้าไปปลูกตรงที่มันมีร่มเงานะฮะมีร่มเงาแสงแดดไม่เต็มร้อยนั้นจะโตช้า แต่ถ้าตรงนี้โล่งๆแบบนี้โตเร็วแน่นอน 100% นะฮะ1แสงแดด2ก็คือต้องกำจัดวัชพืชเสมอตัวนี้นะครับมันจะไม่ค่อยสู้กับ วัชพืชพวกหญ้าพวกอะไรถ้าสวนไหนรกๆโตช้ามากนะฮะถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่เพราะว่าระบบรากเขาเนี่ยมันจะเป็นระบบรากตื้นนะฮะรากตื้นพวกเนี้ยถ้ามีหญ้ามีอะไรเนี่ยแย่งปุ๋ยแย่งน้ำแย่งอาหารทุกอย่างนะครับทำให้มันโตช้าจากประสบการณ์ที่เราไปตรวจเยี่ยมเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยถ้าสวนไหนที่มันมีวัชพืชเยอะๆเนี่ยมันจะโตช้าแต่ถ้าสวนไหนที่มันโล่งๆรับรองโตเร็วแน่นอน โล่งๆกำจัดวัชพืชดีๆนะฮะ1แสงแดด2วัชพืช3ปุ๋ยนะครับปุ๋ยนี่สำคัญมากตัวนี้ชอบกินปุ๋ย ยิ่งใส่ปุ๋ยยิ่งโตเร็วนะฮะยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีฟาร์มหมูแบบนี้นะข้างหลังท่านผู้ชมเห็นไหมข้างหลังนี่คือฟาร์มหมูนะ ปุ๋ยเพียบเลยครับไม่ต้องห่วงแล้วผมสังเกตเห็นตรงนี้ก็คือมีวิธีการขุดสี่ด้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สี่หลุม
ค่ะ
ทำยังไงครับอันนี้คือเทคนิคของทางนี้เลย
ค่ะก็เจาะสี่หลุมแล้วก็ฝัง
เจาะสี่หลุม
ขี้วัว
ครับห่างจากต้นเท่าไหร่ฮะ
ปุ๋ยคอก ค่ะต้นก็ประมาณศอกกว่าๆค่ะ
ประมาณศอกนะฮะห่างจากต้นประมาณศอกหนึ่งนะครับแล้วก็ขุดเป็นหลุมใหญ่ไหม
ก็
ประมาณหน้าจอบ
หน้าสี่เครื่องเจาะค่ะใช้เครื่องเจาะ4 นิ้ว
อ๋อสว่านหน้าสี่เครื่องเจาะใช้เครื่องเจาะนะฮะใช้เครื่องเจาะเจาะลงไปนะครับสว่านหน้าสี่นะฮะเป็นเครื่องเจาะดินเจาะเรียบร้อยปุ๊บก็ขี้หมูเลยปุ๋ยคอกเลย
หน้าสี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ปุ๋ยคอกคือขี้งัวปุ๋ยขี้หมูขี้งัวอะไรก็ได้
ขี้วัวขี้หมูปุ๋ยคอกคือได้ทุกอย่างนะฮะแล้วใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไหมปุ๋ยสูตร15อะไรพวกเนี้ย
ค่ะปุ๋ยคอกค่ะ ค่ะ ก็คือ ก็ใช้บ้างช่วงแรก
อ๋อช่วงแรกๆใส่แต่ว่าตอนนี้คืออันนี้คือฟาร์มหมูไม่ใช่ฟาร์มวัว
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นปุ๋ยคอกมันเยอะกว่าใช้ปุ๋ยคอกนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนนะครับต้นทุนก็จะไม่สูงเท่าไหร่เพราะตอนนี้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ลูกหนึ่งเป็นพันนะ
ค่ะ พันกว่า
ลูกหนึ่งเป็นพันกระสอบเป็นพันนะฮะมันก็แพงแต่ว่าถ้าปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็ได้ใช้ได้ผลดีเหมือนกันไม่มีปัญหานะครับส่วนต่อไปก็คือสิ่งที่ผมพูดมา3อย่างนะอันที่4ก็คือน้ำถ้ามีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับให้น้ำวางระบบน้ำได้ยิ่งโตเร็วแต่ถ้าท่านไม่วางระบบน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรปล่อยให้โตตามธรรมชาติมันก็ถือว่าโตเร็วนะเราไปอัดปุ๋ยฤดูฝน
ค่ะ
นะครับให้มันโตเจริญเติบโตเร็วที่สุดในฤดูฝนถามว่ามันต่างกันเยอะไหมนะครับถ้าเราดูแลดีๆถูกหลักของเขาเนี่ยก็คือปุ๋ยเนี่ยจะต้องมีให้ตลอด แสงแดด หญ้าวัชพืช แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากๆเลยสำคัญที่สุดก็คือสายพันธุ์นะสายพันธุ์อย่ามั่วนะครับหมายถึงว่าถ้าท่านมั่วหมายถึงคุณไม่รู้ที่มาที่ไปของต้นพันธุ์นะคือท่านไปซื้อจากตลาดนัดหรืออะไรก็แล้วแต่ใบรับรองสำคัญใบรับรองสายพันธุ์นะสำคัญมากเพราะตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับเอกสารเวลาเอาต้นกล้ามาปลูกเนี่ยคุณต้องมีเอกสารด้วยถ้าไม่มีเอกสารมาส่งออกไม่ได้มันเหมือนไม้เถื่อนนะฮะเขาเรียกว่ากล้าเถื่อนกล้าเถื่อนเวลาโตขึ้นมาก็คือไม้เถื่อนนั่นเอง ไม้เถื่อนผมถามว่าถ้าคุณไม่มีเอกสารอะไรเลยเนี่ยคุณปลูก10 ปีผ่านไปคุณตัดพูดง่ายๆขนย้ายจากที่นี่นะอู่ทองนะ ผมให้ขับรถไปท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะเอาไม้ไปส่งลูกค้าเนี่ย ข้ามไปเจอด่านไหนเขาจะถาม นะครับถ้าของมาเต็มคันรถเลยเจ้าหน้าที่เขาจะถามว่ามีใบอะไรไหม มีเอกสารอะไรไหม ถ้าไม่มีเอกสารอะไรสักอย่างคือติดละยังไงเขาก็เชิญไปโรงพักแน่ แต่ถ้าเรามีเอกสารที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรถูกต้องเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยเรามีเอกสารทุกอย่างเอกสารการขึ้นทะเบียนไม้เพื่อการส่งออก ทุกอย่างจะจบเลยครับผ่านทุกด่าน เพราะฉะนั้น ในเรื่องของกฎหมายสำคัญนะครับถ้าท่านปลูกมาแล้วไม่อยากมาเสียใจทีหลังเสียใจทีหลังคือปลูกมา10 ปีสุดท้ายโดนยึดก็คือเราเหนื่อยฟรีอ่ะเหนื่อยฟรีที่ปลูกมาเสียเวลานะเสียเวลาเสียทุกอย่างเลยนะครับ เราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องซื้อกับหงมู่ 100% นะถ้าสมมุติว่าท่าน มีทางเลือกตรงไหนกันแล้วแต่นะครับสมมุติ ท่านไปซื้อจากตลาดนัดท่านไปซื้อจากร้านขายต้นไม้นะครับผมแนะนำให้ท่านต้องไปถามนะท่านต้องหาใบรับรองสายพันธุ์จากผู้ขาย ก็คือคุณต้องไปหาใบรับรองสายพันธุ์จากผู้ขายด้วยพี่เดือนถามหน่อยว่าทุกต้นที่เนี่ยมีใบรับรองสายพันธุ์ไหม
มีค่ะ
แน่นอนนะ
แน่นอนค่ะออกให้เจ๊ทุกต้นเลยค่ะ
เป็นชื่อของทางเจ้าของสวนเลย
ทางใช่ค่ะ
เป็นชื่อเพราะว่าอันนี้นะครับรายชื่อพวกนี้นะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรจำนวนต้นนะฮะที่คุณป้าปลูกนะเราจะต้องส่งไปที่กรมวิชาการเกษตรนะครับเพราะว่ากรมวิชาการเกษตรหรือไซเตสประเทศไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เขาจะขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีรายชื่อส่งไปก่อนของเราเนี่ยทำงานร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐนะของไซเตสคือเราจะไม่ทำอะไรที่มันนอกกฎหมายถ้าสมมุติว่าคุณปลูกแล้วส่งออกไม่ได้เนี่ยผลกระทบสุดท้ายตกถึงเกษตรกรและเกษตรกรก็ต้องมาว่าบริษัทหรือว่าตัวแทนนะว่าตัวแทนว่าคนที่มาอ้าวแล้วทำไมมันไม่ถูกต้องทำไมมันส่งออกไม่ได้
ค่ะ
คือมันเสียความรู้สึกมากเลยนะปลูกมาแล้วส่งออกไม่ได้ตัวนี้สำคัญนะฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่ามีต้นมาจากไหนก็ได้ปลูกไปเรียบร้อย จะขายตรงไหนก็ได้ถามว่าตลาดมันอยู่ที่จีน ตลาดนี่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยถ้าตลาดอยู่ในเมืองไทยคุณไปขายที่ไหนก็ได้โอเคไม่มีปัญหาแต่ตลาดมันดันอยู่ที่จีนถ้าจะส่งไปจีนมันต้องใช้ใบ export permit เขาเรียกว่าใบขออนุญาตส่งออกเขาจะต้องมีใบ CO Certificate of Origin ใบแสดงสำแดงต้นกำเนิดเนี่ยว่ามาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่าแล้วมาจากเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องขออนุญาตตั้งแต่ต้นกล้านี่ขึ้นทะเบียนของบริษัทหงมู่เนี่ยดีอย่างคือเราขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรขึ้นทะเบียนกับไซเตสรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรทุกต้นทุกต้นที่ท่านเห็นอยู่ในนี้นะครับทุกต้นเนี่ยขึ้นทะเบียนหมดแล้วนะขึ้นทะเบียนมั่นใจได้เลยนะครับให้ความมั่นใจพี่เดือนก็มาดูแลเกษตรกรผู้ปลูกอย่างนี้ทั่วทั้งประเทศไทยเลยเนาะอาจารย์มานพไปด้วยไหมไปดูไหมเห็นไปลพบุรีเห็นไปที่ไหนกัน
นพร พร
ไปทั่วแหละครับไป
ไปทั่วเลย
ครับนี่ลูกค้าเราไปทั่ว
ก็ติดตาม
หลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดูแล
ติดตามไหมเนาะ
ค่ะ
อย่างนี้ครับ พี่เดือนขอเบอร์โทรพี่เดือนนะฮะขอเบอร์โทรพี่เดือนถ้าสมมติว่าท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือท่านใดสนใจที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยอย่างถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้แล้วส่งออกได้จริง 100% เนี่ยแล้วอยากให้พี่เดือนเนี่ยไปดูแลให้เนี่ยช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ขอเบอร์โทรครับ
ค่ะ 0925586499 ค่ะ
อันนี้หงมู่โดยตรง
ชื่อเดือนค่ะหงมู
หงมู่โดยตรงดูแลในเขตภาคกลางเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคฝากพี่เดือนด้วยนะครับดูแลเกษตรกรเนี่ยเราผมไป77จังหวัดไปทุกจังหวัดนะฮะแล้วไป เราทำแบบนี้มา3 ปีแล้ว3 ปีแล้วไม่มีนะครับที่ว่าหลายๆท่านนะฮะเคยได้ยินว่าหลายๆท่านบอกว่ากลัวมันจะเหมือนตะกูยักษ์กลัวจะขายต้นกล้าไปแล้วปิดบริษัทหนีไม่มีนะครับ3 ปีที่ผ่านมาเราพิสูจน์แล้วนะครับว่าถ้าจะขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีเราไม่ต้องมาติดตามหรอก ขายต้นกล้าไปแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องมาไม่รู้จะมาทำไมใช่ไหมฮะมาให้มันเหนื่อยฟรีเปลืองค่าน้ำมัน
ค่ะ
นะถ้าขายต้นกล้าไปแล้วหนี
เดี๋ยวฟัง
แต่เนี่ยที่เรามาติดตามเนี่ยเราไม่ได้มาติดตามที่นี่ที่เดียวเราติดตามทั้งประเทศทั้งประเทศนะครับบางทีคิวมันอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อยแต่ที่แน่ๆมาแน่นอนที่แน่ๆตัวแทนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเขาดูแลอยู่แล้วที่ดูแลอยู่นี่คือบริษัทหงมู่นะฮะเราอยู่กันเป็นแบบเป็นครอบครัวคือโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันวันหนึ่งที่เวลาจะขายไม้คนที่มารวบรวมไม้ขายไม้คือพี่เดือนคือเราอุ่นใจอ่ะอุ่นใจว่าคนที่จะซื้อไม้ก็อยู่นี่คนที่มาแนะนำอาจจะต้องทำยังไงตัดแต่งกิ่งยังไงใส่ปุ๋ยยังไงอยู่นี่ อันนี้คือความที่มันดีกว่าที่เราไปซื้อมาจากตลาดนัดแล้วไปยังไงก็ไม่ถูกสุดท้ายขายที่ไหนยังไม่รู้เลยแล้วใบอนุญาตส่งออกมันอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่รู้เลยอ้าวถ้าคุณส่งออกไม่ได้ตลาดมันอยู่จีนคุณส่งออกไม่ได้คุณต้องทำยังไง จบครับมันจบ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านคิดดูนะครับว่าเราทำงานเป็นทีมนะครับเราโตไปด้วยกันถ้าใครอยากโตไปกับบริษัทหงมู่ติดต่อมานะครับพี่เดือนขอเบอร์โทรอีกครั้ง
0925586499 ค่ะ
หรือท่านใดนะครับที่อยู่ในเขตละแวกใกล้เคียงแถวนี้อยากขออนุญาตเข้ามาชมสวนได้ไหมครับเจ้าของสวน เนาะยินดีนะให้เขาเข้ามาดูแบบอย่างน้อยมันเป็นวิทยาทานคือคนบางคนเขาไม่รู้ไงว่าอันนี้คือต้นอะไรแล้วมันมีอนาคตยังไงมันขายได้ไหมมันปลูกง่ายไหมมันปลูกได้จริงหรือเปล่าติดต่อเจ้าของสวนหรือติดต่อพี่เดือน
ติดต่อ
เขาจะขอความรู้เฉยๆ
เจ๊ ก็จะ
0814445621จ้ะ
ครับอันนี้คือเบอร์โทรเจ้าของสวนเลยนะฮะก็ดีนะครับดีมันเป็นบรรยากาศที่เกษตรกรจากนี้ต่อไปนะครับความหวังจากอย่างอื่นนะครับหลายๆอย่าง หน่วยงานราชการนะครับเขาก็ไม่ได้มีพืชชนิดใหม่อย่างดีที่มีราคาสูงมูลค่าเพิ่มสูงมาส่งเสริมให้เราปลูกเราก็ต้องคิดกันเองนะฮะคิดกันเองทำกันเองแบบนี้มันก็อบอุ่นดีเหมือนกันเราไม่ต้องรอภาครัฐเราไม่ต้องรอหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เราทำกันเองแบบนี้และที่แน่ๆก็คือมันแพงแน่นอน 100% ทุกคนรู้ไม้พยุงนี่แพงที่สุดในประเทศไทยและอันดับหนึ่งแล้ววิธีการปลูกยังไง ปลูกยังไงในทางหงมู่ก็ดูแลส่งออกยังไงทางหงมู่ก็ดูแล คือทุกอย่างมันไปพร้อมกันหมดเอาเงินจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนี่คือสิ่งที่พวกเราคาดหวังนะครับแล้วพวกเรามุ่งหวังแล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะเราไปทั่วประเทศไทยเพื่อการนี้โดยเฉพาะฝากนะครับให้ความมั่นใจกับเกษตรกรทางบ้านนะครับท่านฟังแล้วท่านกลับไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับว่าหงมู่เนี่ยเราไปดู77จังหวัดจริงหรือเปล่านะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่บันดังสตาผมยังไปเลย ผมไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปคือมันอันตรายไหมอันตรายแต่ต้องไปเพราะอะไรเพราะอยากให้เกษตรกรมีทางเลือกมีทางเลือกที่ผ่านมามันไม่มีทางเลือกมันไม่มีความหวังปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกราคามันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะแล้วตอนนี้ปุ๋ยเมื่อก่อนเราปลูกมาปุ๋ยลูก350ลูก600ตอนนี้ปุ๋ยลูกละพันกว่าแต่ราคาขายยังเท่าเดิม แล้วมันจะรอดได้ยังไงใช่ไหมฮะเราต้องปลูกวิธีการคิดก็คือเราต้องปลูกของแพงเราต้องปลูกของที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงมันถึงจะอยู่รอดปุ๋ยแพงยังไงต้นทุนแพงยังไงเรายังอยู่ได้เพราะเราขายของได้มันมีราคาสูงนะฮะอันนี้ปลูกไป700กว่าต้น700กว่าต้นก็เป็นเงินมหาศาลนะครับอย่างน้อยๆก็7ล้านกว่า ผมบอกเลยขั้นต่ำนะพูดถึงขั้นต่ำ7ล้านกว่าแต่ถ้ามันอยู่ที่ราคาในท้องตลาดณเวลานั้นๆที่เราจะตัดถ้าสมมติราคาอยู่ที่ต้นละหมื่นถ้าสมมติต้นละหมื่นนะราคาขั้นต่ำต้นละหมื่นก็ตกประมาณ7ล้านกว่าบาท แต่ถ้าสมมติราคามันอยู่ที่ต้นละ20,000ก็ประมาณ14ล้าน ถามว่าเราต้องมาเฝ้าประคบประงมดูแลอะไรเยอะแยะเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้โดยที่ไม่ต้องมารอตรงนี้นะเราก็ทำกิจการของเราไปแต่ตรงนี้ถามว่า10 ปีต่อไปก็คือตอนนี้ปลูกมา2 ปีแล้วเนาะจะเหลืออีกแค่8 ปีอีก8 ปีข้างหน้าผมรับประกันเลยว่า สวนนี้มีรายได้เข้ามาเนี่ยถ้า700กว่าต้นก็อย่างต่ำๆก็7ล้านกว่าบาทถ้าราคามันดีขึ้นมาหน่อยนะถ้าราคาดีขึ้นมาหน่อยก็10กว่าล้าน10กว่าล้านก็ถือว่าอยู่ได้นะ อยู่ได้เราก็ทำกิจการของเราอย่างอื่นเหมือนเดิมไงแต่ตัวนี้เป็นตัวเสริมเข้ามาเป็นเงินรายได้ก้อนโตนะครับใครที่อยากมีความหวังแบบนี้นะครับพืชในความหวังเราปลูกไปแล้วแบบเนี้ยแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้สวนท่านต้องการให้มีไม้ราคาแพงแบบนี้อยู่ในสวนของท่านติดต่อมาได้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะฮะเราติดตามแน่นอนท่านอยู่ที่ไหนเราก็จะไปนะครับไกลขนาดไหน สุดท้ายนำเงินจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนี่คือความหวังร่วมกันของเราเราโตไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านเจ้าของสวนนะฮะขอบคุณพี่เดือนด้วยขอบคุณอาจารย์มานพด้วยฝากไปดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยด้วยนะฮะช่วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ